สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุ๋ยอยู่กับรถ HAVAL H6 ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามาทำเครื่องเสียงค่ะ อันนี้นะคะเราก็ทำการถอดนะคะลำโพงเดิมออกใช้ปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะคะ ไม่มีการตัดต่อสายไฟ อันนี้จะเป็น tweeter เดิมค่ะ คู่หน้าจะเป็นแกนแยกนะคะ คู่หลังก็จะเป็นแกนร่วมค่ะ เราก็จะเอา tweeter นะคะ ใส่ไปที่นะคะ จุดเดิมของรถนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้า damp นะคะทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพง Alpine นะคะ ตัว S2 นะคะ เป็นลำโพง Hi-Res ค่ะ อันนี้นะคะ ลูกค้าก็ติดด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังก็เป็นแกนร่วมนะคะ ด้านหน้าเป็นแกนแยกนะคะ มี tweeter ด้านหลังจะเป็น tweeter super tweeter ในตัวนะคะ ก็จะมีเสียงแหลมอยู่ด้านบนมาแล้ว แล้วก็ติดนะคะ DSP นะคะ ตัวนี้ใช้ 8 Channel นะคะ ก็ใช้ปลั๊กตรงรุ่นไม่มีตัดต่อสายไฟเช่นกันค่ะ ในชุดนะคะก็จะมีตัว sub box ให้ด้วยค่ะ ซึ่ง sub box ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น sub box ขนาด 8 นิ้วค่ะ อันนี้เรา damp นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันมีแรงกระแทกนะคะ นี่ sub box ก็จะอยู่ด้าน footboard แบบนี้ค่ะ